ยางใหม่ 245 458 นะคะ ใส่คู่หน้าราคาประหยัดนะคะ ขอบคุณเต็นท์รถวี โมเดิร์นนะคะ นี่ แนะนำลูกค้ามาให้นะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า